สวัสดีค่ะติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะเราก็ว้าว เทดินนะคะวาสิบเทละ เรามาเทให้ก็เลยเอาซะ มานั่งนับอยู่นะคะ นั่งนับว่ากี่รถนะคะ เทหมดเลยนะคะลองดูก่อน ไปจากรถ ไม่ใช่แล้วรถไถ คือบอกมาจอดท่า แล้วรถไถก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่บ่
พอดันอยู่อย่าง
แล้วเขาเห็นพ่อแล้วย่างมาเลยล่ะ แล้วเขาบอก เราก็บอกรถมาจอดพี่แล้วล่ะ หักออกแหละเนาะมันไม่ได้รวมดันบ่แม่นบ่ เฮาดันเองได้ล่ะ
เอาเลย
สาม นั่งเป่าอยู่เนี่ย พ่อเรามาดันเอง เพราะเขาบ่มีรถมั้งก็เราบอกพ่อมาดันนะ ร้อนร้อนแล้วผมมาจอดอยู่เรายายามันร้อน
ว่าจำมันเลย ง่าย เดี๋ยวไปหาว่าครับเลย
โอ้ตะไคร้อย่างเดียวเนาะ
เออเมื่อวานนี้เรา
เสียดายเนาะ ไอ้แมวเนาะ
จะพูดออกแล้วไหมเด้อ
เออไปกูรอเลยรอบนี้
เราเด้อ
แล้วรถหนีว่ะ
พูดจอกจอก
เอาเบิ่งเบิ่งอีก นั่งอยู่นี่
เบิ่งอยู่ตอนแรกนี่ว่ามันระเบิดทับปานหัน รถแรกกับ
สามกองเลยทำนี่ ว่าสร้างกอง ถ้าเรือใส่หันหนึ่งอ่ะเขาใส่
สี่คันก็ว่าอยู่ห่าง จะว่าฮอดออกมันสูงอยู่เด้ มันอยู่ในมือ
ต้องใครอยู่สองคันคันคันพ่อเราอยู่หมู่เราอยู่คันยักคัน ใช้ไม่ครับไปแล้ว
ถ้าไถหมักถ้าไถกันเป็นใหม่ๆ
ก็เดี๋ยวเราดูนะคะ ตอนที่ทำเสร็จแล้ว